สวัสดีวันนี้เราจะมาแก้โจทย์ที่อาจารย์ให้มากันนะคะ จากการสำรวจได้รับรางวัลของนักเรียนชั้นม.4 จำนวน 360 คน ตัวนี้จะเป็นเราจะเป็น union ก็คือขอบเขตข้อมูล3กับ360ในปรากฏผลดังนี้มีนักเรียน 220 คนได้รับรางวัลเรียนดี เราจะแทนด้วยตัว D เท่ากับ 220 และมีนักเรียน 200 คนที่ได้รับรางวัลพฤติกรรมดี ตัว B จะแทนด้วย 200 ส่วนนักเรียน 100 คนได้รับรางวัลเรียนดีและพฤติกรรมดี เราจะแทนด้วย D intersect B เท่ากับ 100 ต่อไปเรามาจะแก้โจทย์กันนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเซต D เซต B ตัวนี้ตรงกลางจะเป็นเซต B intersect B เท่ากับ 100 เราจะมาหาค่าตัวเซต D กันนะคะ ก็คือ 1 นำ220ลบ 100 เท่ากับ 120 ส่วนเซต B นะคะ นำ200ลบ100เท่ากับ 100 เราหาค่าคิวเซตหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตอบคำถาม ก็คือจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดีและได้รับเรียนดีแต่ไม่ได้รับรางวัลพฤติกรรมดี ก็คือเราจะใช้ตัวเซต D นะคะตอบเท่ากับ 120 จำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลพฤติกรรมดีแต่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดีก็เท่ากับ 100 ส่วนจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้รับรางวัลเรียนดีและพฤติกรรมดี ก็คือ นำ120ลบ1นำบวก100บวก100เท่ากับ320ลบ320ลบขอบเขตของข้อมูลก็คือยูเนียน360ก็เท่ากับ40 คำตอบก็คือ 40 จำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเรียนดี หรือรางวัลประพฤติกรรมดีอย่างน้อยหนึ่งรางวัล ก็คือ นำ120 100 และก็100มาบวกกันก็เท่ากับ 320คำตอบก็คือ 320 ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อถัดไป ก็คือเราจะมาคิดจากข้อถัดไปกันนะคะ จากการสำรวจความสนใจในการเลือกชุมชนสองชุมชนของนักเรียน เรียนชั้นม.4 จำนวน 100 คน พบว่า นักเรียนจำนวน 100 คนก็คือขอบเขตข้อมูลหรือ union เท่ากับ 100 สนใจชุมชนพระพุทธศาสนาจำนวน 450 แทน A เท่ากับ 45 สนใจชุมนุมอนุรักษ์วัฒนธรรม เท่ากับ 55 คน ก็คือเราจะแทนด้วย B เท่ากับ 55 สนใจชุมชนพระพุทธศาสนาและชุมชน อนุรักษ์ธรรมชาติ 30 คน เราจะแทนด้วย A intersect B เท่ากับ 30 เราจะมาหาค่าตรงนี้กันก่อนนะคะ ก็คือ นี่เซต A เซต B แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเซต intersect B A intersect B เท่ากับ 30 แล้วก็นำตัวเซต A ก็คือ 45 ลบ 30 เท่ากับ 15 ต่อไปเซต B เซต B ก็คือนำ55 ลบ 30 เท่ากับ 25 ต่อไปเราหาค่าข้อมูลของเซต A และเซต B เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมาหาคำตอบ จำนวนนักศึกษาจำนวนนักเรียนที่สนใจชุมชนเดี่ยว ชุมชนเดี่ยวก็คือนำ เซต A และเซต B มาบวกกัน เซต A และเซต B ที่มาบวกกันก็คือ 15 บวก 25 นี่เซต A ตรงนี้จะเป็นเซต B เท่ากับ 40 คำตอบก็คือ 40 ต่อไปจำนวนนักเรียนที่ไม่สนใจทั้งสองชุมชน นำ ไม่สนใจทั้งสองจำนวนก็คือนำ15บวก30บวก25นำทั้งสามเซตมาบวกกันเท่ากับ70พอได้70แล้วก็นำมาลบกับขอบเขตข้อมูลนำ70ลบ100เท่ากับ30ข้อนี้ตอบ30เสร็จทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะคะขอบคุณ